ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
สวัสดีครับอยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะวันนี้พามาดูหัวโปรเฟียเนาะ เป็นเครื่อง320เป็น2เพลาเครื่อง PO 9นะครับเป็นรถน้ำมันเนาะตัวนี้เป็น ละ เป็ด
850,000
ตัวนี้เป็นรถ
หัวหาง
เขาซื้อสดมา เริ่มงานนะครับเป็นหัวหางประมาณ 850,000ใช่ไหมสด ประมาณ 850,000นะครับจะเป็นหางลากหางสามเพลาหางก้างนะครับเป็นรถน้ำมันเดี๋ยวจะพาดู ข้างรอบข้างแล้วฮะแล้วก็พาดูด้านบนตอนนี้พาดูรอบข้างก่อน เปอร์เฟีย อันนี้รถพี่สวดขับก็จะเดิมๆหน่อย เปอร์เฟีย แล้วก็จะเป็นกระทะน็อต8รูนะครับเปอร์เฟียเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนด้วยในห้องโดยสารด้วยนะครับ จะเราหมาเดี๋ยวถังน้ำมันกี่ลิตรนะพี่ ถังน้ำมันนี่200 ลิตรนะครับ ก็จะลากหางสามเพลาเดี๋ยวพาดูรอบสามเพลาก่อนหางสามเพลาเป็นหางก้างหางตัวนี้ก็ จะ เป็นหางที่ บรรทุกได้แต่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพราะว่ามันเป็นหางก้างเนาะ เป็นกระทะเป็นผ้าใบ ด้านท้าย ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพอเราถ่ายเสร็จ พี่สวดข้างบนดูได้ไหมข้างบน นี่ ตัวนี้เป็นหางก้างนะครับอย่างที่บอกนะ ก็ จะประมาณนี้วันนี้เรายืมไม้กิมบอลเสียตี้มานะยังใช้ ยังงงๆนิดนึงนะครับใช้เป็นไหมนะฮะ ใส่ทุกข้างป่าวะ ว่าทุกข้างอยู่นะ850,000หัวหางนั่นก็เป็นรถที่น่าใช้อยู่คันหนึ่งเหมือนกันนะ ข้างหน้ากระทะก็จะเป็นล้อเรเดียนยางเรเดียนกระทะเรเดียนหมดเลยนะครับแต่เป็นตัวหลังเป็นกระทะผ้าใบ ครับเป็นเท่าแก่เขามีรถคันเดียวนะแต่นี่พี่สวด คนที่รู้จักเราเขาขับอยู่เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ถ้าคนชอบแต่งนะก็ใส่หน้าลงหน้าเลสก็แต่งได้อย่างสวยเลยนะ คนชอบแต่ง เป็นทะเบียนจังหวัดนครปฐมนะครับ บริษัทอันนี้ป่ะพี่ บริษัทของแกก็คือบรรลือทรานสปอร์ตจำกัดนะครับ ก็คือสวดมีคันเดียวใช่ไหมสวด มีแค่คันเดียวคันนี้ มีแค่คันเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์แกนิดหน่อยนะ พาดูรถแกก่อน นี่ก็อยู่ลานจอดรถบัสเลยนะ คันนั้นก็สวยนะเปอร์เฟียดุมสีชมพู อันนี้รถพี่ตูมตาม ก็สังกัดเราเหมือนกันตอนนี้ ขอดูข้างบนนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้นัดหมายแกนะว่าจะมาถ่าย กระทันหันนิดนึง เบาะก็จะเป็น มันเป็นถุงลมไหมพี่เบาะ
ธรรมดา
เนาะเบาะนี้เป็นธรรมดาใช่ไหม เบาะธรรมดาก็มีที่ปรับ ที่นอนแกก็จะประมาณนี้นะด้านใน จะของเยอะนิดนึง ตัวนั้นนะฮะก็จะเป็นสไตล์รถ เปอร์เฟียก็จะมีกระจกสองขาอ่อนเนาะกระจกสองเท้า ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า มุมมองกระจกด้านซ้ายนะ หน้าปัดก็จะประมาณนี้ เกียร์ ตัวนี้เกียร์เป็นยังไงพี่ เกียร์
เกียร์7เกียร์8เกียร์ถอย
ไม่มีเต่ากระต่ายใช่ไหม
ไม่มีเกียร์ธรรมดา
อ๋อเป็นเกียร์ธรรมดาเป็น7เกียร์ธรรมดานะครับรวมเกียร์ถอยก็เป็น8เกียร์แต่เครื่อง320นี่เกียร์ก็จะประมาณนี้ ข้างบน นะครับเปอร์เฟียก็จะไปเก่งไฟ ตัวนี้ ด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับ บอกครับ ก็จะประมาณนี้หัวเปอร์เฟียก็จะนิ่มอยู่แล้วนะ เป็น ยกไฟฟ้าไหม ตัวยกหัวเนี่ยเขาก็จะเป็นยกไฟฟ้ากระจกส่วนเปอร์เฟียนะครับกระจกตัวนี้เขาก็จะพับได้เวลาจอดนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เวลาจอดก็จะมีที่กดพับ อย่างเปอร์เฟีย นี่นะครับตัวยกหัวก็จะเป็นไฟฟ้า ตัวนี้ไฟฟ้าก็คือกดขึ้นได้เลยใช่ไหมพี่สวด
กดขึ้นได้เลย
ตัวนี้เขาถ้าจะกดเขากดตรงไหน อ๋อท่านี้อันไหนต้องยกไหนก่อนไหมก่อนจะกดก็คือ
ยกตัวนี้
อ๋อยกตัวนี้ขึ้น อ๋อก็ดึงตัวนี้ อ๋อโอเคพี่ โอเคแค่นั้นแหละ โอเคก็ประมาณนี้แต่ถ้า เหมือนกันกับรถรุ่นใหม่ๆมั่งถ้าไฟฟ้าเสียเขาก็จะใช้คันโยกตัวนี้นะเพราะว่าแบตไม่มีไฟฟ้าเสีย
ใช่
โอเค ก็อันนี้พี่สวดนะครับโนอะไรบุรีรัมย์เนาะ
อยู่บุรีรัมย์ครับ
ก็มีคนเขาอยากรู้เด็กๆเขาอยากรู้ก็แค่อยากถามว่าไอพี่สวดขับรถครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ไอรถบรรทุกนะรถบรรทุกเลย
เริ่มขับประมาณปี37นะครับ
ปี37รถ10 ล้อ
ที่แรกก็ขับ10 ล้อก่อนแล้วก็มาขึ้นขับเทรลเลอร์
เลยอายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
อยู่ประมาณเท่าไหร่
คร่าวๆอะไรพี่
มันหลายปีแล้วจำไม่ได้แล้ว
หลายปีแล้วจำไม่ได้ก็ตอนแรกก็ขับแถวบุรีรัมย์
แถวบุรีรัมย์ขับเริ่มขับปี37เลย
แล้วก็ แล้วใครเป็นคนสอนไหมหรือว่าเริ่มขับด้วยตัวเอง
ทีแรกก็ขับรถปิกอัพอยู่บ้านเราเนี่ยแหละ
อ๋อ
เราก็ขยับขึ้นรถใหญ่ไปเรื่อยๆไม่มีใครสอนอะไร
พัฒนาเองไม่ได้มีใครสอนอะไร ด้วยแล้วใบขับขี่ไปทำมาก่อนใช่ไหมครับค่อยไปขับรถพ่วง
ทำ
ตอนนั้น
เรา ไปขับรถก่อนประมาณเดือนกว่าเนี่ย
ไปขับรถก่อนอ๋อไปขับรถก่อนมีสมัยก่อนเนาะไปขับรถพ่วงก่อนแล้วค่อยทำใบขับขี่เนาะทีนี้เราพอเรามีใบขับขี่แล้วไปที่ไหนก็ได้อ่ะงั้นก็ข้ามไปแล้วเริ่มวิ่งตู้เนี่ยประมาณสักกี่ปีแล้วจำได้ไหมผมรู้จักพี่สวดนี่ผม
นั่นแหละ มันเริ่มวิ่งตู้ประมาณปี37
10 กว่า
เอ้ยไม่ใช่ปี42
20
42
42 63 10 กว่าเนาะ10 กว่าปีเพราะว่าผมมาวิ่งตู้ก็10
นั่นแหละ ใช่
ปีก็เห็นพี่สวดแล้วอ่ะงั้นถามสุดท้าย ถามสุดท้ายแล้วกันโทรศัพท์เราอะ สามารถ ฮัลโหลแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล ประมาณ10 กว่าปีแล้วก็ เคยขับอยู่บริษัทเดียวกันพี่สวดก็เคยขับมาหลายบริษัทเนาะก็เหมือนรู้หมดโรงแรมนี่รู้จักหมดแถว
ขับหลายบริษัท โลบอย
ในกรุงเทพเนี่ยส่วนมากสุริยาไม่รู้ก็จะโทรมาถามพี่สวดร้านไหนร้านไหนแล้วจะถามสุดท้ายเลยอย่างคันนี้เขาเป็นชิปปิ้งมีรถคันเดียวเนาะ
มีคัน
รถคันเดียวแล้วก็พี่สวดก็มาขับกับเขาคันนี้พี่สวดขับนานยัง
2 ปีแล้วคัน
2 ปีแล้วก็คือมีเถ้าแก่คันเดียวคุยกันง่ายๆเถ้าแก่เป็นผู้หญิงชิปปิ้งใช่ไหม อ๋อก็คือบริษัทบรรลือทรานสปอร์ตนี่ก็คือของแกมีคันเดียวเลย
มีคันเดียว
อ๋อแล้ว อันนี้ก็ถือว่างานไม่ถือว่ามีทุกวันไหมพี่ถ้าเป็นเจ้าแก่คันเดียว
ก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 4-5 เที่ยวอยู่ประมาณนี้
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นรถคันเดียวก็ถือว่างานน้อยอยู่มันไม่เหมือนรถบริษัทใหญ่ๆเนาะ
น้อยอยู่ ใช่
งานน้อยอยู่แล้วจะถามว่าของพี่สวดเขาให้รายได้ยังไงสมมุติ
ก็ให้160 40
60พี่สวด
เราได้60เท่าแก่เขาจะได้อยู่ประมาณ40
โอเคพี่สวด 60% เท่าแก่ได้40หมายความว่าสมมติถ้าโคราช 10,000 ค่าขนส่งเนาะไปกลับสมมตินะผมสมมตินะค่าโคราช 10,000 พี่สวดก็จะได้ 6,000
ได้6,000
ถ้าแกได้ 4,000 พี่สวดเติมน้ำมันแล้วก็ที่เหลือเป็นค่าแรงแล้วมีค่าอะไรที่พี่สวดต้องดูแลด้วยทางด่วน
ทางด่วนคนละครึ่ง
ทางด่วนคนละครึ่งปะยาง
ปะยางเท่าแก่เขาออกให้ฟันดำเขาออกให้
อ๋อก็60%พี่สวดก็ทางด่วนคนละครึ่งแล้วก็น้ำมันเกือบคล้ายๆของผมแหละแต่ของผมไม่ถึง60เขาดูเหมือนเขาให้เยอะแต่ว่ารถมันเก่าเนาะต้องดูแล โอเคพี่ ก็แค่นี้แหละพี่สวดก็บุรีรัมย์พระประชัยเนาะบอกได้ไหม
บุรีรัมย์พระพชัย
อายุบ้านอะไร
อยู่บ้านสำโรง
บ้านสำโรงนะครับนี่รุ่นใหญ่บ้านสำโรงนะวันนี้ก็พามาดูรีวิวพี่สวดที่ถนนอ่อนนุชแถวอ่อนนุชเนาะก็ประมาณนี้แหละขอบคุณพี่สวดครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ สวัสดีมัน
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย